ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะ วันนี้หนูจะมารีวิวการขนส่งสินค้าของทางร้านเราบ้างนะคะสำหรับคันนี้กำลังเดินทางไปยังลูกค้าท่านใหม่แล้วนะคะ เจ้าของคนใหม่ค่ะ ที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยองสำหรับคันนี้รถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ รุ่น B2140 ค่ะ 21 แรงม้าสวยๆ สภาพเดิมๆ แบบนี้นะคะ จดทะเบียนปีพศ 2558 ค่ะ ลูกค้าจองออนไลน์เนาะดูจากทาง Facebook นะคะ แล้วก็จองผ่านทางออนไลน์เลย มีการโอนมัดจำมาจองนะคะ ส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถค่ะ ลูกค้าอยากที่จะให้ไปถึงที่ร้านที่บ้านของคุณลูกค้านะคะ วันที่ 3 ค่ะ ตุลาคม 2563 นะคะ ในช่วงเวลาเช้าตรู่เดี๋ยวเราก็จะไปถึงตามวันเวลาที่ลูกค้าได้ตกลงกันไว้นะคะ สวยๆเลย 21 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้ก็ ลูกค้าไม่เอาโครงกันอ้อยนะคะ เราก็ถอดโครงกันอ้อยออกไปนะ เอาไปใช้งานในสวนนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่ใช้นะคะ เราก็ถอดให้เลย แล้วก็จะหักลบในส่วนของตรงนั้นนะคะ ก็จะหักลบราคาของโครงกันอ้อยออกไปเนาะ แล้วก็ล้อยางทั้ง 4 เส้นนะคะ ทางร้านเราเปลี่ยนให้เป็นของใหม่เลย ของใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลย และลูกค้าอยากได้ตัวตัดหญ้าเราก็มีให้นะคะ เป็นตัวตัดหญ้าใหม่ขนาด 1 เมตรค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมตัวตัดหญ้าอีกทีเนาะ สำหรับคันนี้ไมล์ประมาณ 650 ชั่วโมงการทำงานค่ะ กำลังเดินทางไปแล้วนะคะ สวยๆค่ะสำหรับคันนี้ 21 แรงม้านี่เลยนะคะ เป็นตัวตัดหญ้าขนาด 1 เมตร เป็นของใหม่เนาะของใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ก็พอดีรถเลยนะคะ มีรถ 1 คันนะ กับตัวตัดหญ้าเล็ก 1 ตัวนะคะ ก็พอดีรถเลย ก็ประมาณนี้เนาะถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้รถสวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875734727 นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยจากจังหวัดระยองนะคะ ที่ไว้วางใจซื้อสินค้าร้านเรานะคะ แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านจะประทับใจในสินค้าและการบริการของเราในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ มากๆเลย เดี๋ยวขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ